ท่องเที่ยวเมืองทิพย์นำกันครับ ขอขอบพระคุณครับใกล้จะถึง สามพัน กดติดตามแล้วนะครับ สวัสดีครับชาวยูทูบเบอร์ทุกคน วันนี้เราจะมีโมเมนต์ในการไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ แล้วก็นะครับผมก็ขอแต่งตัวก่อนทาครีมทาอะไรให้สมกับเราไปต่างประเทศนะครับ ก็จะได้รับพาสปอร์ตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของการไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ทีนี้นะครับผมก็มานะครับแต่งตัว อันนี้เป็นครีมทากันปากแห้งนะครับ ที่ใช้สำหรับปากนะครับ ให้ปากมันอยู่ทุกเวลานะครับ ไม่รู้ว่าผมจะได้ค่าสปอนเซอร์หรือเปล่า เพราะว่าซื้อของพี่เข้ามานะครับ แล้วก็ขอแต่งตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับ ดูที่เป้านะครับ เดี๋ยวจะรู้ดีว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศกันนะครับ สิ่งที่แรกที่เราต้องไปเที่ยวต่างประเทศนั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ สิ่งต่อไปนั้นก็คือ ผมลืมผมไม่รู้ว่าผมเอาแว่นตาไว้ไหนนะครับ เดี๋ยวขอเวลาไปหาแว่นตาแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็มีอุปกรณ์ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนั้นก็คือ <laughs> มีมีดด้วยนะครับ แล้วก็เผื่อหลงทางนะ เวลาไม่มีข้าวกินไม่มีร้านอาหารเราไปไม่ถูกที่นะครับ เราก็ไปเที่ยวไม่ถูกที่นั้นก็เราก็ต้องมีมาม่านะครับ ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศกันนะครับ ยาชูกำลังที่เราใช้ในการไปเที่ยวต่างประเทศทุกคนก็จะน่าจะรู้ดีคือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นี่นี่นี่ครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ เวลาเราอยู่นะครับต่างประเทศนะครับ ไม่มีน้ำกินนะ เราต้องเอากระติกน้ำหรือขวดน้ำไปด้วยโบราณครับ ทีนี้เราก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันเลยนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไม่มีใครสนใจเลย ดูคลิปเราบ้างเลยเหรอ ไม่ได้ดูผ่านๆไป ไม่กดถูกใจ ไม่กดแชร์บ้างให้เราหรอนะครับ กับช่องนะโมชาแนลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไปชมกันเลย ที่เราต้องเดินทางนะครับ ก็หารองเท้านะครับ เป็นรองเท้าเตะฟุตซอล <laughs> เราต้องขาดไม่ได้นะ ถ้าขาดไม่ได้เรายุ่งเลยนะครับ เราต้องเตรียมพร้อม เตรียมให้พร้อมอ่ะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศทุกครั้งก็ต้องเตรียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศดูไบ แล้วก็ประเทศปักกิ่งนะครับ อันนี้นะครับ เผื่อมันมีน้ำนะครับ เราต้องนะครับ มีความพร้อมทุกด้านนะมันเป็นอย่างนี้นะนี่สุดยอดเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดซะด้วยนะครับ หยุดตั้งหลายวันนะครับ โควิดเข้าเราต้องไปเที่ยวประเทศดูไบแล้วก็ประเทศปักกิ่งนะครับ ขออนุญาตแฟนด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องก็จะติดต่อยากหน่อยหนึ่งนะ นางก็ไม่ค่อยที่จะมีเวลาว่างคุยกับผมหรอกครับ วันๆก็เถียงแต่กันเรื่องที่ว่ามันอยู่ไกลกันเนาะครับ ความเข้าใจกันมันบางบางทีมันก็เข้าใจกันได้ บางทีมันก็เข้าใจกันไม่ได้นะครับ ใส่ยากที่หาย แสดงว่าตีนเราใหญ่กว่ารองเท้าอีก ครับ เก็บ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองข้างทีนี้นะครับขาดที่ขาดไม่ได้คือเราต้องไปประเทศบูบูไดนะ <laughs> ประเทศดูไบนะครับ เราต้องมีมีดนะครับ เพื่อเราได้ตัด ปักกิ่งนะครับ อันนี้นะครับใช้เพื่อเป็นการแสดงนะครับ ให้ ขอย้ำขอเตือนนะครับ เพื่อใช้เพื่อเป็นการแสดงนะครับ เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ไปเจตนาทำอย่างอื่นสิ่งใด หลายๆกว่าอย่างอื่นครับเดี๋ยวผมหาหมวก ผจญภัยครั้งนี้นะครับ ผมจะไปเที่ยวประเทศนะครับ ดูไบ แล้วก็ปักกิ่งเพื่อที่จะไปหาหมวก ผจญภัยในการหาหมวกครั้งนี้ครับ หมวกผมหาย ครับวันนี้เราก็นะครับเตรียมอุปกรณ์มาครบ แต่อุปกรณ์ของเราของผมนั้นอยู่ข้างนอกครับ ไม่สามารถที่จะเอามาได้เลยแล้วครับ ครับวันนี้เราก็ไปเที่ยวประเทศดูไบโดยรองเท้าก็เป็นรองเท้าใส่รองเท้าให้ครบส้นนะครับ โอ้โห เตรียมเหมือนกับเราจะไปเตะบอลยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้ากล้องแป๊บนึง ผมจะไปเตะบอลเลยครับ ใส่รองเท้าครับ อันนี้คืออาหารการกินนะครับ ก่อนที่จะไปไปเที่ยวประเทศดูไบเขียวชอุ่มเลยครับ อันนี้ก็ถึงแล้วนะ แต่ยังไม่ถึงต้นยังไม่ถึงประเทศดูไบครับ ถ้าถึงประเทศดูไบเดี๋ยวผมจะ บอกวิธีการไปประเทศดูไบแบบไม่ต้องเสียเงิน <laughs> เอาแล้วครับ นิดๆก็เห็นอยู่นะนะครับ ก่อนที่จะไปประเทศดูไบเราต้องข้ามนะครับ ประเทศมดแดงก่อน อย่ากัดผมเด้อ เหมือนกับมีคนมาทำร้ายมันแล้วนะครับ อ่าเขาเรียกว่าคุณนาย เสื้อเพื่อนทักๆมันจะห้อยน้ำเป็นจำเป็นจำอยู่บ่นะ เฮ้ยออกบ่เนาะบัดนี้ เราต้องใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดนะครับ โอ้โห เดินทางผิดชีวิตเปลี่ยนเลยครับ ถ้าเป็นรถเนี่ยต้องได้อ้อมนะครับ อันนี้ผมขออ้อมก่อน จะไปทางไหนทางเดิม ทางเดิมก็มีมดอีกอึด ข้าตัวใหญ่กว่ามด ข้าจะไปกลัวมดทำไม ก่อนที่จะ ไปไปเที่ยวประเทศดูไบครับ ว้าหมด หมดเอาแล้วหมดเอาแล้ว มาถูกทางไหมนะเอออ๋อ ก็ต้องใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เราไปประเทศดูไบเราก็ต้องมิดชิดด้วยนะครับกางเกงก็ขาด ครับ กางเกงก็ขาดเป้า อ๋อนี่ไง เดินไปตั้งไกลสุดท้ายอยู่นี่เหรอ อือหือโอ้ยหมด เออ นะครับ นี่ครับ อาหารการกินในป่านะครับก็ อุดมสมบูรณ์นะครับเยอะมากนะครับ ถ้าเรารู้จักกินรู้จักใช้นั้นนะครับอาหารในป่าเยอะมากนะครับ อาหารในป่าก็เยอะพอสมควรแต่นานๆไปนะครับประชากรเริ่มจะ เยอะกว่า เยอะกว่าผลไม้สิ่งของที่มีอยู่ในตามธรรมชาติแต่บางอย่างนะครับ เยอะจริงๆครับ ต้นเล็กต้นน้อยครับ อดเอาเด้อล่ะมดกัดข่อย มีแต่คนดูเฉยๆไม่มีคนกดดอกถูกใจเลย เฮ้ย จะมีกำลังใจทำคลิปไหมนะทีนี้เราก็มาเจอ สิ่งที่เป็น นะครับ อาหารป่า จะถือกลมเขามาจับไหมนะโอ้ต้นไม้ อย่าหักทับผมนะ ครับ นี่นะครับ แต่ได้แล้วนะครับ ยาวมาก นะครับ ผมมาหลายครั้งแล้วนะ ครับผมมาหลายครั้งจริงๆแต่มัน ยังไงมันก็ยังเห็นอยู่เหมือนกับเราเจ็บไม่หมดเลย ไม่ได้เดินเข้าป่าลึกนะครับ หลงต้นไม้อีกแล้ว ครับมันอยู่ข้างนอกนะทำยังไงได้ นะครับเขาว่าผมเอาหมดนะมันไม่ใช่นะครับนี่ ผมได้แต่ต้นคู่เป็นคู่อะครับ อ่าอีลอกนางงอกนางงอม ขนาดผมเดินมาหลายครั้งแล้วนั่นเนี่ยนะครับ ได้เงินก็หลายร้อยแล้วทำไมมันยังไม่หมด ทีนี้เราจะไปไปเที่ยวประเทศดูไบกันนะครับ ขึ้นได้บ่เนาะปะเนี่ย มันก็ต้นเล็กต้นน้อยก็ยังมีอยู่นะครับแต่ผมก็ไม่เก็บเอาไว้ให้ต้นใหญ่ต้นโตคนนี้ก่อน มันจะได้กินอร่อยอร่อย ลาบก้อยซอยหาง อืม ไม่มีเลย มี ไหนบอกว่าไม่มีอ่ะตั้งเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมครับ มันมันเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ออนเอเล่ ครับนี่ครับ ก็เด็ดเลยครับ เราต้องเด็ดขาด กับเมียเรา เสื้อผ้าเปี้ยนเนี่ยเขาจะด่าผมไหม อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่เขาซื้อให้ผมนะเนี่ย ทั้งชุดขาดเหลือแต่เป้า เชี่ย นี่ครับ มันถามว่ามันหมดที่ไหนมันไม่หมดนะเนี่ย ผมมาหาอีกหลายรอบก็ยังเยอะอยู่นะ ครับ ไม่เห็น ที่น้องจะมายามเพิ่นบอกให้เก็บไว้ อยู่ภูเวียงมันหลายกว่าอยู่นี้อีก ก็ยังให้เราเก็บไว้มันกินแทบบ่ ขอขอบพระคุณแรงสนับสนุนนะครับ อย่างเป็นทอกอสปอนเซอร์ดีไลท์ พูดมั่วไปแล้ว นี่ครับ ได้ตั้งเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปประเทศดูไบกันดีกว่าเลยนะครับ แป๊บหนึ่งครับ จากนั้นมาเราก็มาเจอบ้านพ่อใหญ่เออ เห็นไหมอยู่ด้านหลังครับ <coughs> ว้าย นะครับ หลังจากกินกอฟอมาก็ไอเมื่อเช้านะเพราะว่าผมผสมกับน้ำผึ้ง ของแท้แน่นอนนะครับ ต้องหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวขอ ด้านพ่อใหญ่เออก่อนพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เออ ขอของป้าเนี่ยเด้อ เออเอารวดเพิ่นบอกแล้วอ๋อเราไปได้สบายใจ ก่อนผมจะไปเที่ยวประเทศดูไบผมก็อาบน้ำแต่งตัวให้หอมอยู่นะ แต่ทำไมเหงื่อมันแตกแค่เหลือเกินไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ ถ้าท่านดูคลิปนี้นะครับ ท่านก็ นะครับเตือนผมด้วยว่าผมไม่รู้ครับอยู่เฉยๆก็เหงื่อแตกสะสายเลยครับ นี่ครับเฉียวชะอุ่มเลยครับ ประเทศดูไบนะครับ ทีนี้เราก็จะไปขึ้นประเทศดูไบพร้อมกัน อืม ครับเดี๋ยวผมไป ขึ้นประเทศดูไบให้ดูครับเพราะมันเฮียอีกแล้วเนี่ย เฮียดูไรไหมล่ะ ครับทั้งมาหาผจญภัยหาหมวกด้วยครับ ไม่รู้ว่าผมเอาไว้ไหน ครับ เดี๋ยวครับผมขอพักกินน้ำแป๊บครับ ทีนี้เราก็มาเจอ ประเทศดูไบกันแล้วครับ อยู่ฝั่งทางหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูครับ ประเทศดูไบนะครับพี่น้อง นะครับถึงแล้วครับประเทศดูไบนะครับหลังจากนั้นมาเราก็จะไปเที่ยวประเทศปักกิ่งกันนะครับ เราต้องเดินข้ามประเทศไปอีกครับรออีกสักครู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่านพี่น้องบินไปประเทศ ปักกิ่งกัน วันนี้เราก็จะมาถึงประเทศปักกิ่งกันแล้วจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันนะครับประเทศปักกิ่งนะครับเที่ยวแบบทิพย์ๆชมเอ่ยชมงามอาราม
Oh no.
พี่น้องทุกคนครับผมก็ใส่ชุดปกติอยู่นะทำไมผมก็อาบน้ำอยู่นะครับทำไมผมตัวร้อนจัง ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันร้อนน่ะนะครับเราต้องแบบเข้านะครับไปประเทศนั้นประเทศนี้มันความหนาวมันก็เยอะอยู่แล้วแต่วันนี้ผมไปประเทศดูไบมาเหงื่อก็แตกครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ ทีนี้เราก็ไปประเทศปักกิ่งกันเลยนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับประเทศปักกิ่งเราจะอยู่ตรงไหนเที่ยวแบบทิพย์ๆ อืม ไม่เห็น ปักกิ่งนะ ถ้าสิเว้าแบบอีสานว่ามินก็บ่มีแต่คนไทยเป็น เอฟ ซี ผม ถ้าผมเว่าอีสานประเทศลาวก็ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ประเทศปักกิ่งอ๋อเจอแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีนี้เราก็มาเจอดินแดน ของประเทศปักกิ่งกันแล้วครับพี่น้องเราต้องมาดูไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะ เที่ยวเมืองทิพย์ นะครับฝากนะครับถึง เอฟ ซี หรือฝากถึงใครก็ได้ครับที่ชมผมนะครับตอนนี้ผมตัวร้อนมากนะครับแล้วก็ร้อนจริงๆครับผมไม่รู้ว่านะครับผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับตัวผมนะครับก็ไปเที่ยวต่างประเทศก็เขาบอกว่าต้องสวมแมสแต่อันนี้ผมไม่สวมแมสก็ได้ครับเพราะว่าผมไปเที่ยวแบบคนเดียวนะครับซึ่งแฟนก็นะครับไปทำงานของเขาเนาะเราก็มีตังค์เที่ยวทำไมได้นะครับ คนมีเงินเนอะ <laughs> ทำอะไรได้ครับคนมีเงินนะครับเราก็ไปเที่ยวด้วยกันนะครับไปเที่ยวประเทศปักกิ่งกันเลย
Oh no.
โอ้ตายกูไปเที่ยวประเทศปักกิ่งกันแล้วนะครับนี่คือประเทศ ปักกิ่งนะครับทำเอาซะแว่นตาผมหล่นเลยนะครับ เนี่ยปักแล้วครับปักเรียบร้อยแล้วประเทศปักกิ่งครับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ไม่มีเนื้อหาสาระซึ่งปนด้วยความรู้และความสามารถนะครับอาจจะไม่ได้มากหรือได้น้อยนะครับ อย่าควรอย่าทำตามน้องๆหนูๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นอะไรครับที่เกี่ยวกับการกระทำชำเรานะครับฝากถึงผู้ปกครองนะครับควร ให้คำชี้แนะและคำปรึกษาอาจจะอยู่ท้ายคลิป ซึ่งจะมี ไอ คิว นะครับว่าผมร้อนมากครับผมขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่